ผมไปอยู่ไหนมาเนี่ยเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าตระกูล Yamaha Max Series ประเทศไทยแต่งรถกันโหดขนาดนี้ วันนี้เราอยู่กันในงาน Max Series Community นะครับ บอกเลยว่า โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยว่า วันนี้จะมีรถสวยๆ มาให้ดูเยอะมากเลยนะครับ ทาง Yamaha เขาจัดรวบรวม รถ Yamaha Max Series ที่เป็นสกูตเตอร์นะครับ ที่แต่งมาจอดโชว์ มาดูกันในแบบเป็นไอเดียแบบเหมือนผม ไปอยู่ไหนมา คือด้วยความที่เราเหมือนแบบไม่ค่อยได้มางานที่แบบเป็น community อย่างนี้นะ ส่วนใหญ่จะเจอแต่รถเดิมๆมีท่อมีอะไรเล็กน้อย แต่วันนี้แต่ละคันต้องใช้คำว่าแต่งกันสุด สุดจัดจัด สุดมากๆแบบโอ้โหเดี๋ยวผมพาไปชมว่าแต่ละคันมีความน่าสนใจอะไรไงบ้างนะครับ บอกได้เลยว่ามุมนี้แบบ ตึงๆทั้งนั้นนะครับ แต่งกันแบบอย่างที่บอกนะครับว่าโอ้โหเหมือนผมไปอยู่ไหนมาแบบไอเราไปอยู่กับพวกรถใหญ่แล้วก็รถเดิมๆเป็นส่วนใหญ่นะพอวันนี้มาเจอแบบมุมเนี้ยเขาจะเป็นมุมที่เหมือนมีทั้งลูกค้าที่ใช้รถ XMAX อยู่แต่งมาโชว์นะครับ รวมถึงร้านแต่งสำนักตึงๆนะครับ แต่งแต่ละคันนี่แบบว่าโหดมากๆโหดกันแบบ นอกจากสีสันแบบมีความเจ็บปวดจี๊ดจ๊าดแล้วนะครับ ยังมีเรื่องของ performance อีกที่แบบพูดได้เลยว่าแบบโอ้โห มากันแบบจัดเต็มจริง ๆ จัดเต็มมากๆนะครับ นอกจากแบบ สีสันมีเรื่องเล่นลายคาร์บอน เล่นลายคาร์บอน แล้วก็มีเรื่องตัวนี่ มีเล่น crash bar มีเล่นอะไรนะครับ แล้วก็ มีเรื่องท่ออะไรด้วย บริเวณนี้ครับโซนนี้ก็จะเป็น XMAX หมด
ร้อนเลยเหรอ
มาทำอะไรมาทำอะไร
หาพี่ไงหาพี่แหละ
ได้เรามาดูกันต่อนะครับ คันนี้นะครับโอ้โห มีการใส่เปลือกใส่ มีการปรับเรื่องตัว fairing ด้านข้างรวมถึงด้านหน้ามีลิ้นมีร่องลมมีอะไรได้แบบดู ผิดจาก XMAX รถเดิมนะ แต่ใช้คำว่า ผมว่าเจ็บจี๊ดนะ เจ็บจี๊ดเลยทีเดียวนะครับ พอถัดมาต่อโอ้โห อันนี้มีความแบบ สีมีความแบบถ้าดูใกล้ๆมีความเป็น ออกแนวอลูมิเนียม brush นะครับ แล้วก็ มีปีกออกมาด้านข้าง มีความแบบเป็น wide body นะครับ หล่อเว้ย แต่ละคันที่ใช้คำว่าแต่งกันแบบ สุดมากสุดมาก อย่างที่บอกนะครับ เขาจะมีความที่แบบว่าแต่ละคันเนี่ยที่เห็นจอดอยู่ตรงเนี้ย อย่าบอกว่าตรงนี้เป็น Yamaha XMAX หมดเลยนะ ที่เห็นจอดโชว์อยู่เนี้ย แต่แต่ละคันมี character มีความที่แบบว่ามันไม่ซ้ำกันสักคันนะครับ มีความเล่นแบบตะแกรงโชว์เครื่องนะครับ ระบายคลายความร้อนแต่ดูแล้วแบบว่าโอ้โหดูโหดดูดุนะครับ เล่นล้อขาวนะครับ ล้อขาว จานดิสแต่ง ท่อเทอร์เลยมากันแบบจัดเต็มนะครับ อันนี้ก็มีนี่ต่อนะครับ
ไอ้สองคนนี้
นี่ โอ้โห สีสันแบบว่า อลังการโอ้โหดูแค่ ดูชุดเบรกชุดอะไรนี่มาแบบจัดเต็มยางเยิงโชกเชิร์กอะไรมากันแบบจัดเต็มนะครับ Yamaha XMAX นะครับดูบริเวณนี้โอ้โห
ขอบคุณฮอตไทม์ค่ะ
ตึงมากตึงมากตึงเปี้ยเลยนะครับ
มาถึงร้านต่อไป จับมา
มาดูกันคันต่อมานะครับคันนี้ก็จะมีความแบบ โอ้โห
พี่เรล
มีความนวลละมุนนะครับแต่ละคันนี่แบบว่าผมเร็วๆหน่อยแล้วกันเพราะว่ารถมันค่อนข้างเยอะนะครับ
เมื่อกี้แจกหมวกมาแล้วกลับ
ตึงมากตึงมากอันนี้ดูเป็นไอเดียนะครับว่าแต่ละคันแต่งเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าในงานเนี่ยเขาจะแบบเป็นคอนเซปต์ว่า
เลยค่ะพี่เรลลี่
Max Series Community นะครับที่แบบว่ารวมสกูตเตอร์เนี่ยจริงๆนอกจาก XMAX นะบริเวณนั้นจะมีเรื่องตัว NMAX นะครับที่เป็นน้องเล็กลงมาที่แต่งไม่แพ้กันเลย
ก็มี
มีความเล่นลายเล่นสีเล่นอะไรแบบ ดุดันมากสีสันท่อเธอโอ้โห
นี่เขาต้องแบ่งนะพี่ต้นว่าขับบนถนนปกติต้องเป็นตัวนี้
ดูชุดนี้ซะก่อน โอ้โหดู
แข่งบน
คาลิเปอร์นะครับดูโชว์
เรสใช่ไหม
ใช้เขาว่ามาแบบจัดเต็มแล้วล่ะ
อีกตัวหนึ่ง
มาดูมุมนี้หน่อยนะครับ โอ้โห เบาะเบอร์ชุดคาร์บอนนะครับ ชุดคาร์บอนมากันแบบจัดเต็มนะครับ
มาตรฐานของ Pirelli มาตรฐานระดับโลกอยู่แล้วรถแข่งเห็นไหมรายการ
แล้วก็ ล้อนะครับ
ก็ต้องใช้ของ Pirelli ด้วย
ล้อเลอะไล่มาหมดแล้วนะครับเต็มเขาเรียกว่าเต็มระบบนะครับตึงมากแต่ละคันนี่แบบ
10% ครับ 10%
ว้า
โอ้คันนี้ชุดสีมีความแบบ
ว
ที่เหลือก็ มา
มีความเล่นลวดลายนะครับ
นะครับ
เล่นสีแบบด้านหน้าน้ำเงินด้านหลังเป็นแดงนะครับไล่สีไล่สเต็ปกัน
ขอบคุณ Pirelli ด้วยค่ะ
สวยเฟี้ยวจริงก็ดูเป็นไอเดียได้นะเพราะว่าในงานเนี่ยตรงนี้เป็นรถแต่งนะครับแล้วรอบนอกเนี่ยภายในงานเนี่ยเขาก็จะมีสำนักแต่งต่างๆรวมถึงทั้งยางทั้งโช้คทั้งอะไรหลายๆยี่ห้อเกือบทุกยี่ห้อที่มีขายในประเทศไทยรวมถึงกิจกรรมต่างๆนะครับอยู่ในงานด้วยซึ่งเราสามารถก็ดูเป็นไอเดียว่าแต่ละคันเขาแต่งกันแบบไหนนะครับแล้วก็ไปติดตามร้านหรือไปหาของแต่งตามได้เลย นี่ โอ้ดู Brembo M50 ก็มานะครับ มากันแบบจัดเต็มจริงๆ โอ้ดูฝาเครื่องมีความแบบ ฝาเครื่องมีเล่นลายเล่นอะไรกันใหม่นะครับ
พิเศษในงานนี้ไหม
ยางเยิงโชกเชิกอะไรมากันแบบจัดเต็มจริงๆ
เท่าไหร่นะ
10% ครับ
ลด 10%
ในงานก็มีเรื่องลด 10% ด้วยนะครับเอาไม่ใช่ ภายในงานในหลังเวทีนี่ก็จะมีการแบบ พูดกันแบบ
ด้านนี้มีอะไร
โปรโมทในงานด้วยนะว่ามีอะไรที่น่าสนใจนะครับ ซึ่ง โอ้โห เฟี้ยวจริงๆ ดูกันต่อนะครับ
เขาติด
คันนี้มีความแบบ
เขาติดโชว์ให้ดู
มีความเตี้ยติดดินนะผมมีความรู้สึกได้เพราะว่าขาตั้งลงไม่ได้นะครับต้องอะไรรองไว้ล่างมีความโหลดเตี้ยนะครับเฟี้ยวมาก
ด้านนี้
สีแบบทองมาเลยนะครับ
ตรงนั้นเหรอ
และดูฝาเครื่องบริเวณนี้
นี่ฮะ เป็น
ต่อมานะครับโอ้โหมีเล่นสีเล่นลายเลยแบบ ขาวมากไม่ใช่นะครับรถนะครับ นี่มาดูกันต่อนะครับผมชอบคันนี้มีความแบบเล่นคาร์บอนนะกลับมาแวบนิดนึงนะครับแน่ ชุดหน้าคาร์บอนอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็เล่นสีเล่นลายอะไรแบบตัดกันไปนะครับ อย่างที่บอกว่าการแต่งไม่มีกฎเกณฑ์ชัดเจนนะครับ อยู่ที่การจินตนาการของสำนักแต่ละสำนักหรือแต่ละคนที่เป็นเจ้าของนะครับ ว่าเราจะแต่งแบบไหนอะไรยังไงเดี๋ยวผมมีการเรื่องการสะบัดด้วยนะครับ
ด้วยนะคะ
ใส่กันจัดเต็มมาก
หรือเปล่า ราคาเริ่มต้นอยู่ที่เท่าไหร่คะ
นี่ยันบางโคลนก็เป็นคาร์บอนนะครับ
เป็นตัวพิเศษด้วยนะคะ
โอ้โหดูฝั่งนี้แล้วก่อน
ดูจาก
มาแบบจัดเต็มจริงๆแล้วก็
ดิฉันว่าคุ้มค่ามากๆไม่ได้ใช่ไหมลูกถูกแบบนี้
โซนนี้นะครับ
มีอะไรอีกคะ
อันนี้ก็จะเป็นอีกรถอีกคันหนึ่งนะครับ สีน้ำเงินนะครับ
นี่ก็คือ
เดี๋ยวผมเร็วๆนิดนึงนะเพราะว่ารถยังมีอีกหลายคันให้เราดูในงานนะครับ
ด้วยนะ
อันนี้ก็มีความเป็น winglet เล็กน้อยนะครับ
ใส่ใน XMAX Connected ได้ไหม ก็ได้เอานี่คือตัว
ดุมาก
Connected เลย
มีความเป็นคาร์บอนนะครับเอ๊ะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวขาย
อ๋อนี่เขา
ราคาพิเศษใน
มีความเป็น texture นะครับ แล้วก็เรื่องตัวชุดแต่งอะไรที่แบบว่า หล่อมากหล่อมากหล่อมาก เลื่อนมากันต่อนะครับ
ว้า
นี่
วัน10,000 กว่าบาทเหลือ
ดูเร็วๆแล้วกันเร็วๆนะครับ เพราะว่ามันมีอีกหลายคันให้เราดูเลือกต้องดูนะครับ
ต้อง
อันนี้ก็เล่นสีเล่นลายแล้วแบบโอ้โห
รีบค่ะมาคุยกัน
มีความแบบ texture มาก คาร์บอนนะครับตัวนี้เป็นคาร์บอนเลย แล้วก็คาร์บอนเต็มลำนะครับ มีปีกด้วย มีปีกด้วยนะครับ ดูดันไม่เก่งโอ้แต่ผมชอบคันนี้ว่ะ โคตรเฟี้ยวเลย ดูล้อหน้าเนี่ยไม่เห็นเลยนะว่าใช้โช้คหรือใช้เบรกอะไร แต่มันได้ความแบบ fairing เต็มนะครับ แล้วดูสีขาวเรียบๆ clean ๆนะครับ แต่ตัดส้มตัดอะไรผมว่ามันดูเจ็บนะ มาดูด้านหลังหน่อย
1,800 บาท
มาดูด้านหลังหน่อย
สำหรับคนที่มางานวันนี้มาซื้อเลยครับ
ยางก็จะเป็นโหมายางๆขาวๆอย่างนี้เลยนะครับ โอ้มันดู clean ๆแบบเรียบๆนะครับ
ได้เลยครับ
ดูเฟี้ยวดีจริงๆโอ้โห
จำนวนจำกัดด้วยต้องรีบ
ดูปลอกแฮนด์นะครับ
800ไม่ขายเอาไปเลย800 บาท
แปลกตาผมมากบอกตรงแปลกผมว้าวนะผมแบบเฮ้ย มันแบบหลายๆอย่างมีความเฟี้ยวโอ้โหคันนี้ก็
ฝากช่องทางการติดต่อค่ะ
ธรรมดาที่ไหนล่ะ ดูความ winglet นะครับที่แบบ ดูหน้ามันแปลกจากคำว่า XMAX ไปพอสมควรแล้วแต่ผมว่า
ตั้งอยู่ตรงไหน
เฟี้ยวนะดูเฟี้ยวเลยแหละกระจกข้างแบบหลายๆอย่าง สีละลายนะครับ มีความแบบมีหนวดนะมีหนวด รถเดี๋ยวนี้ถ้าเป็นซีรีส์ของบิ๊กไบค์เนี่ย หลังๆนี่ใส่หนวดกันทุกรุ่นนะครับ
ชื่อหัวนมตัวเอง
อย่าว่าแต่หนวดเลย ด้านหลังยังมีสปอยเลอร์นะครับ มีสปอยเลอร์อยู่ด้านหลังนะครับโอ้แล้วสังเกตดูโช้คนะครับ ถ้าปกติเนี่ยโช้คเขาจะเป็นแนวตั้งตรงไปอย่างนี้ใช่ไหม แต่นี้คือแบบ วางแบบนอนมาเลยนะครับโอ้โห ดัดแปลงกันแบบ ได้หลายอย่างนะครับ สวยมากๆ มุมนี้ก็โอ้โห ชุดคาร์บอนชุดอะไรนะครับ อันนี้ก็มีความแบบเล่นสีเล่นลายแบบ สวยจริงๆสวยจริงๆ แปลกตาจริงๆ
ไป
นี่มาเราไปดูอีกมุมนึงนะครับ
แก๊งหมากระเป๋าเราสูงกว่าเบาะประมาณ
เรามาดูกันโซนนี้ต่อนะครับหน้าใกล้เวทีเลยผมจะพยายามตะโกนแข่งกับเสียงหน้าเวทีนะครับโอ้โหผมชอบสีละลายมากๆเลยแต่งกันแบบ
คุณนิชารีโต๊ะสอง
หรือแบบสีแปนๆแต่แบบลายเรียบๆนะครับไม่มีลายไม่มีลายก็ดูสวยไปอีกแบบนะครับโดนสีสันแบบมากมายนะครับ
เป็นตัวเองเป็นผู้โชค
อันนี้ก็จะมีสีหลายสีแบบดูเป็นไอเดียได้นะว่าแบบ
ระหว่างที่วิ่งมา
ชอบแบบสีไหนอะไรยังไง
เราได้ก่อนนะคะ
เคลื่อนมาเคลื่อนข้างซ้ายนะฮะ
หล่อจริง
ที่แล้วเราโดนข้างขวาเต็มเบ้าตาเลยครับ
ได้สองข้างเอาไปใส่
ๆแล้วก็นี่มีพิตตี้ด้วย
นะฮะ
ขอแสดงความยินดีด้วยท่านที่สองในงานนี้ค่ะ
ก่อนครับ มาดูโซนนี้หน่อย โอ้โหโซนนี้ก็แต่ง
ต้องบอกพี่
ตรงนี้ก็แต่งถือว่าแต่ง
5รางวัลด้วยกันค่ะ
โอ้โห
โอ้ขออภัย
มากันแบบจัดเต็มนะครับ
ถ้าหากว่า
ดูแค่ช่วงบริเวณนี้ โอ้โห
ใส่หมวกแล้วมันจะไม่เข้า
ดูดิสเบรกซะก่อน
เรายินดีรับบริจาค
มีความแบบ
โอเคมาต่อค่ะ
โหด ผมบอกเลยว่า
รางวัลที่สาม
บิ๊กไบค์ยังมีอายเลยนะครับ เจอแต่ง step นี้เข้าไป
2062
โอ้โห
คุณสุเทพ
มากันจัดเต็ม อันนี้จะเป็นสีพื้นเรียบๆนะครับ แต่ของนี่ใช้คำว่าล้อเลอะแบกโช้คนี่มากันแบบจัดเต็มนะครับ ผมอาจจะไม่ได้ลง detail เลยมากนะ พาดูแบบเร็วๆ เป็นผ่านๆคร่าวๆให้ดูนะว่าแต่ละคันมีแต่งอะไรยังไง
ขออนุญาตตามกติกา
อันนี้ก็มีแต่งนะครับ มีโช้คมีอะไร โอ้ยผมตะโกนแข่งกับเสียงกันนะ เสียงดังเหลือเกิน โอ้อันนี้ก็มาแบบจัดเต็มนะ fairing ดูเดิมๆนะครับ แต่มาแบบอย่างที่บอกว่า ข้อจำกัดในการแต่งมันมีกว้างมาก เราจะเป็นแบบ fairing เดิมๆดูแบบเรียบๆ แต่ใส่ของเต็ม performance เงี้ย มันก็ดูหล่ออีกแบบหนึ่งนะครับ หรือบางคันเนี่ยคือพื้นฐานรถเดิมเลย แต่มาแต่งสีแต่งลาย มันก็ดูสวยขึ้นอีก step หนึ่ง แม่เจ้าดูวันนี้แล้วก่อน
เพื่อนในครอบครัวช่วยกันใหญ่เลย
โอ้โห
ข้าวอยู่
อันนี้เล่นลายเล่นอะไรนะครับ
เชิญเลย
แล้วก็มีท่อมีอะไรนะครับ แล้วก็มีเบาะด้วย สังเกตว่าเบาะคันนี้จะมี step แบบ เป็นอีกอารมณ์หนึ่งนะเพราะถ้าเบาะเดิมก็จะเป็น step ประมาณ2ชั้นประมาณนี้ใช่ไหมครับ อันนี้แม่จะเล่นแบบเบาะเป็นเรียบๆหน่อย
มาแต่เสียงนะแต่เลขไม่หัวมาแล้ว
อันนี้ก็ step เดิมๆนะครับ
ใครเอ่ย
แต่แค่เล่นสี
081
ก็ดูเจ็บแล้วก็ดูเจ็บแล้ว
1495 คุณผุดสดีอยู่ที่ด้านบน
โอ้โหแต่ดู แม่เจ้า นี่มากันกี่สีเนี่ย
ผุดสดี
ก็สวยไปอีกแบบนะมันดูเฟี้ยวฟ้าวเลยนะนู่นเนี่ย เล่นแบบแก้มเขียวชมพูสีส้มสีเหลือง น้ำเงินแดงมากันครบนะครับ แต่แน่ๆคือท่อมากันแบบท่อครับวิกโชคเออร์ลินนะครับ มากันแบบจัดเต็มจริงๆ
รางวัลเนี่ยนะต้องไปอยู่ไกลๆคุณ
โอ้โห
มีที่ไหนคุณ
แต่ละคันนะโอ้มีโซนนี้นะโซนนี้จะเป็น NMAX นะครับเมื่อกี้ที่เราดูกันจะเป็นเรื่องตัว XMAX นะครับอันนี้ NMAX ก็จะเป็น ซีรีส์น้องเล็กลงมา ก็แต่งกันแบบไม่แพ้กันนะครับแต่ละคันนี่แบบ ไม่แพ้รถใหญ่ไม่แพ้รุ่นนี้อย่าง XMAX นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีสันเนี่ยดูโช้คเนื้อกัน ดูโช้คหน้าโช้คหลังนะครับมากันแบบจัดเต็มเลย นี่ สีสันก็ไม่แพ้กัน กันสนุกสนานเลยนี่
จับรางวัลของเรายังไม่หมดเท่านี้
บางทีเราหงุดหงิดเมียเราก็มาลงอะไรกับที่นี่ได้นะครับ
เรามีการจับรางวัล
ล้อเล่นนะครับ มาดีเจกำลังมานะครับ เนี่ยเราก็ดูกันต่อนะครับโอ้โหเสียงดัง ระเบิดระเบิดเลย แล้วก็โซนนี้จะเป็นไปดูในโซนของ XMAX โซนนู้นอีกทีดีกว่าตอนนี้คนจะเยอะนิดนึงนะเพราะว่าเกมกิจกรรมเขาจัดกันบริเวณนี้นะครับเพราะว่า เขามีเรื่องการเข้าคิวนะครับ เรามาเดินดูมุมนี้กันต่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมุม XMAX ต่อนะครับ แต่ละคันก็ อย่างที่บอกว่า แต่ละคันนี่แต่งกันไม่ซ้ำกันเลยดีกว่าโอ้สีนี่ความแบบมีเหลือบไปเหลือบมานั่นเนี่ย มุมหนึ่งมองเป็นสีหนึ่งอีกมุมหนึ่งมองเป็นอีกสีหนึ่งนะครับ แล้วก็ดูกันต่อนะครับ อันนี้สีเรียบๆแต่เน้น performance นะครับล้อโช้ค ท่อมากันแบบจัดเต็ม หัวนี้ลายมาแบบเป็นกันดั้มมาเชียว กันดั้มมาเลยนะครับ วันนี้ก็สนุกสนานเลยทีเดียวนะครับกับงานกิจกรรม Yamaha Max Series Community ที่ทาง Yamaha จัดมาได้แบบสนุกสนานไม่ว่าจะเป็นรถแต่งสวยๆนะครับเฮ้ยที่ผมบอกได้เลยว่าผมเดินจนเพลินไปหมดทั้งงานนะครับเมื่อกี้เหมือนเพิ่งมาได้5 นาทีนะฟ้ายังสว่างเลยตอนนี้ฟ้ามืดละ แล้วก็มีกิจกรรมต่างๆนานานะครับรวมถึงคอนเสิร์ตมันๆที่ใจเขาว่าเดือดจริงๆแต่ผมชอบจริงว่า รถมันสวยมากรถมันแปลกตามากสำหรับผมนะครับวันนี้ก็เรื่องราวเดิมมาแล้วไงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ